อยากให้รูปลักษณ์ภายนอกแล้วก็ราคาเนี่ยมาหลอกเรานะ เราจะคิดว่าไอ้หูฟังไม่เกิน ห้าร้อย บาทเนี่ยแล้วก็พลาสติกอย่างเงี้ยมันจะดีจริงเหรอ ผมบอกเลยว่าดีจริงนะ การแยกเสียงซ้ายขวากะมิติระยะใกล้ไกลศัตรูและศัตรูเดินเข้ามาอะไรเงี้ยแยกได้ชัดเจน เดาได้ว่าศัตรูมาจากทางไหนแล้ว อ้าวเป็นไง ดาดฟ้า รู้เรื่องไปสิ ก่อนจะไปแกะกล่องกันครับ ยังไงก็ช่วยฝากกด Subscribe ให้ช่องเรือเล็กโปรดักชั่นของเราด้วยนะครับ เราจะได้มีกำลังใจในการทำงานกันต่อไปครับ รบกวนด้วยนะครับ สวัสดีครับ รายการ The Unbox แกะกล่อง แกะกล่องดี แกะกล่องโดน กับผมนายจอห์นวักกลับมาเจอเพื่อนๆชาวเรือเล็กกันอีกแล้วครับ นี่ครับคลิปนี้ครับ ผมมีหูฟังเกมมิ่งมาแกะกล่องรีวิวกันอีกแล้วครับ ตัวนี้ครับเป็นของแบรนด์นี้ครับ แบรนด์ PLEXTONE ครับ รุ่น จี แปดร้อย Gaming Headset ครับแหมอยู่ในมือของผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แต่ก่อนจะแกะกล่องหรือไปรีวิวอะไรก็แล้วแต่ครับ ผมขอบอกข่าวดีก่อนเลยครับว่า หลังจากรีวิวเจ้านี่เสร็จแล้วได้ทดลองใช้เสร็จแล้วทำคลิปเสร็จเรียบร้อยแล้ว เจ้าตัวนี้ครับผมจะไม่เก็บไว้ ผมจะแจกคนดูไปเลย ถือว่าเป็นการขอบคุณสำหรับทุกคนที่เข้ามาชมคลิปและกด Subscribe ให้ช่องเรือเล็กของเราครับอ่าส่วนกติกาการแจกเจ้าหูฟัง PLEXTONE G แปดร้อย ตัวนี้เป็นยังไงครับ เราได้ใส่ลิงก์และก็รายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้แล้วครับ ก็ไปคลิกดูกันได้เลยครับ อย่าลืมมาเล่นกันแล้วกันครับอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มแกะกล่องเจ้า PLEXTONE G แปดร้อย กันเลยดีกว่าครับ ก่อนแกะกล่องธรรมเนียมของ The Unbox ของเราครับ เราจะบอกราคาก่อนเลยครับ ตัวนี้ครับผมอิงราคาจากตัวแทนจำหน่ายเนาะ plextone dot th เนาะที่มีขายอยู่ใน Shopee ครับ ราคาตัวนี้อยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ ถือว่าเป็นราคาหูฟังเกมมิ่งที่ถูกมาก ราคาไม่เกิน ห้าร้อย บาท ไม่รู้แหละว่ามันจะดีขนาดไหน เรามาแกะกล่องเลยดีกว่าครับ หน้ากล่องครับนี่ก็จะมีสเปคต่างๆคร่าวๆบอกกันครับ ตรงนี้ก็เป็นนั่นนะครับ ชื่อแบรนด์ครับ PLEXTONE ครับ Lightweight Gaming Gear ครับ นี่เขาบอกว่าแบรนด์นี้ขึ้นชื่อเรื่องความเบาครับอ่ะแกะกล่อง แกะออกมาเลย โอเค เปิดออกมาครับ นี่ครับ เปิดมาก็เจอหูฟังเลยเหรอ ไม่มีกล่องอะไรแบบอีกชั้นนึงเลยเหรอ โอ้โห เปิดมาเป็นหูฟังใส่ bubble อยู่แค่นี้นะ โอ้โห สมแล้วที่ราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ เป็นหูฟังที่ใส่อยู่ใน bubble ครับ นี่นี่นี่อ่ะค่อยพูดถึงแล้วดูในกล่องมีอะไรอีกไหมอ่ะโอเค ในกล่องครับก็จะมีของอีก สองสาม อย่างครับ โอเคครับ นี่คืออุปกรณ์ในกล่องที่แถมมาให้กับหูฟังมูลค่า สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ มีหูฟังที่อยู่ใน bubble ซองกันกระแทกครับ หนึ่ง อันครับ อ่า แล้วก็อันนี้เป็นสาย Wire Splitter ครับ มันคือสายที่ไว้สำหรับเราต่อเล่น พี ซี ตั้งโต๊ะครับ อันนี้ก็จะเป็นคู่มือการใช้งานครับ เป็นภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่น มีหลายภาษาครับ อ่า ภาษาอังกฤษมีหมดครับ อันนี้น่าจะเป็นใบการันตีครับ ใบประกันนั่นเองครับ นี่ ประกัน หนึ่ง ปี โอเค ผ่านการ คิว ซี โดยภาษาจีนอ่านไม่ออก โอเค แล้วก็ตรงนี้ก็คือหูฟังครับ เดี๋ยวเราไปดูดีไซน์หูฟังกับสเปคกันเลยดีกว่าครับ อ่ะมาที่ดีไซน์แล้วก็สเปคของเจ้า PLEXTONE G แปดร้อย กันบ้างครับ สัมผัสแรกที่จับหูฟังนะ นั่นแหละอย่างที่บอกครับ lightweight จริงๆครับ เบามากครับนี่ น้ำหนัก สองร้อย กว่ากรัมเนี่ยมันเบาขนาดนี้นี่เองครับ แสดงว่าน่าจะใส่เล่นเกมได้นานนะอ่ะมาดูวัสดุการออกแบบครับว่าใช้อะไรครับ เป็นพลาสติกทั้งหมดนะ ไม่มีอันไหนเป็นโลหะเลยนะนี่พลาสติกหมดเลยนะครับ เป็นพลาสติกที่อ่ะพูดง่ายๆคือสมราคาครับอ่ะก็ดีไซน์ครับนี่ใช้สีส้มตัดกับสีเทานั่นนะอันนี้คือสีเทา แล้วก็ตรงนี้ครับพยายามทำให้ดู gaming นิดหน่อยอ่ามี PLEXTONE อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นพลาสติกนะเออทำให้ดูเหมือนมีโลหะโอเค ตรงนี้ครับอ่ะอย่างแรกที่เราเห็นครับ ตรงนี้คือไมค์ครับไมค์ที่ไม่สามารถถอดออกได้นะอ่าแต่มันสามารถหมุนเก็บได้หมุนได้ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบไม่ถึงอ่ะประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศาอ่าประมาณนี้ประมาณนี้งอได้อ่ะดัดได้นิดหน่อยโอเคอ่ะถัดจากไมค์ครับฝั่งนี้ครับเห็นที่กรงล้อนี่ไหมอันนี้เป็นกรงล้อสำหรับเพิ่มลดเสียงนะเออคือสามารถเพิ่มลดเสียงได้เพิ่มเติมจากในมือถือที่เราต่อเล่นตรงนี้ครับสามารถปรับระดับได้ใครหัวใหญ่หัวเล็กก็ปรับระดับได้ครับตรงนี้ครับเป็นโลหะนะอ่าเจอโลหะชิ้นแรกในหูฟังแล้วนี่มาที่สายครับสายตัวสายตัวนี้ครับเป็นสายแบบถักนะเออผมว่าค่อนข้างทำได้ดีนะค่อนข้างแข็งแรงด้วยแหละน่าจะไม่ขาดง่ายนะก็มาตรงนี้ครับเป็นตัวแจ็ค สามจุดห้า แบบตรงนะอ่าแบบประมาณนี้ครับส่วนตรงนี้ครับตัว earmuff ครับนี่ตรง earmuff ตรงนี้ครับค่อนข้างนิ่มนะผมว่าวัสดุที่ใช้ทำ earmuff เนี่ยค่อนข้างจะดีนะไม่รู้ว่าใส่ไปนานๆแล้วมันจะเปื่อยหรือเปล่าแต่นิ่มมากน่าจะไม่อับชื้นหูนะผมว่าตรงนี้เห็นไหมตรงนี้ที่รองหัวก็มีโฟมให้อีกอันหนึ่งก็เป็นโฟมที่นิ่มเหมือนกันนะถือว่าสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทออกแบบได้ดีพอสมควรเลยนะแต่ไม่รู้แหละว่าหูฟังที่ดีเราต้องลองใช้เล่นเกมครับก่อนจะไปใช้เล่นเกมบอกสเปคคร่าวๆของเจ้าหูฟังตัวนี้หน่อยว่าสเปคมีอะไรบ้างครับตัวนี้ครับใช้ driver ขนาดใหญ่นะห้าสิบมิลลิเมตรเลยทีเดียวหูฟังตัวนี้ครับมีย่านความถี่เท่ากับหูฟังปกติเลยครับยี่สิบถึง สองหมื่น เฮิรตซ์แล้วก็ใช้งานได้กับแพลตฟอร์มการเล่นเกมครับทุกแพลตฟอร์มที่มีแจ็ค สามจุดห้า ตัวนี้ครับไม่ว่าจะเป็น พี สี่ ครับ พี ห้า Nintendo Switch สมาร์ทโฟน คอมพิวเตอร์ แท็บเล็ต ได้หมดครับถ้าเครื่องของคุณมีแจ็ค สามจุดห้า ครับแต่ถ้าไม่มีก็ใช้สายแปลงได้เช่นกันครับโอเคนี่คือสเปคคร่าวๆของหูฟังตัวนี้ครับเดี๋ยวเราไปลองทดสอบการเล่นเกมดีกว่าว่าเจ้าตัวนี้จะเล่นเกมได้ดีขนาดไหนครับเดี๋ยวผมจะทดสอบกับเกม pubg mobile นะโอเคครับตอนนี้เราอยู่ในเกม pubg mobile เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเรามาลองทดสอบว่าเจ้า PLEXTONE G แปดร้อย ตัวนี้โทนเสียงจะไปโทนประมาณไหนครับแล้วก็แยกมิติซ้ายขวาหน้าหลังใกล้ไกลได้ดีขนาดไหนครับอ่ะเดี๋ยวเราไปทดสอบเลยดีกว่าครับอ่ะทดสอบจากโทนเสียงดูก่อนครับมา โทนเสียงของหูฟังตัวนี้ครับไปอยู่ในโทนประมาณเสียง กลางและเสียงแหลมครับ มีเวทีเสียงที่ค่อนข้างกว้างมากครับ เวลายิงเนี่ยเสียงค่อนข้างเคลียร์ครับ แล้วก็เสียงแหลมเนี่ยแหลมไม่บาดหูเลยครับ ส่วนเสียงเบสครับ ตัวนี้เสียงเบสค่อนข้างบางมากๆครับ เวลายิงปืนจะไม่ค่อยรู้สึกว่ามีเบสมาปะทะเท่าไหร่ แต่มีให้รู้สึกบ้างครับ อีกอย่างหนึ่งครับ เมื่อกี้ผมลองยิงแล้วผมจับจุดได้คือจุดเด่นของหูฟังตัวนี้ครับ ด้วยความที่เป็นหูฟังแบบ full size ครับ เวลาเรายิงเสียงเนี่ยมันจะเก็บรายละเอียดเสียงได้ดีครับดูครับ นี่ครับ มันจะเก็บรายละเอียดเสียงได้ดีมากครับ มันจะมีเสียงกังวานรอบๆตัวแล้วครับเวลาเรายิงปืนไปเนี่ยเห็นไหมมันจะมีเสียงกังวานรอบๆตัวแล้วก็รายละเอียดเสียงต่างๆเนี่ยค่อนข้างดีครับว่าทำได้ดีนะสามร้อยเก้าสิบเก้าบาท ใครที่ชอบหูฟังที่เสียงเคลียร์เคลียร์แล้วก็เสียงชัดๆรายละเอียดเสียงดีๆผมว่าตัวนี้น่าจะตอบโจทย์ครับ อ่ะเรามาดูระยะที่หูฟังตัวนี้ครับ G แปดร้อย จะได้ยินเสียงเดินเสียงวิ่งเวลาศัตรูเดินเข้ามาหาเราครับ จะดูว่าระยะอยู่ที่กี่เมตรครับ และก็ระยะรอยเท้าที่ขึ้นใน minimap กี่เมตรครับ เริ่มจากเสียงเดินครับ เมื่อมีศัตรูเดินเข้ามาหาเราครับ เราจะเริ่มได้ยินเสียงเท้าศัตรูเนี่ยที่ระยะ สี่สิบ เมตรครับ ส่วนการวิ่งครับ เมื่อมีศัตรูวิ่งเข้ามาหาเราครับ เราจะเริ่มได้ยินเสียงศัตรูวิ่งเนี่ยที่ระยะห้าสิบ เมตรครับ การกระโดดครับ เมื่อศัตรูกระโดดเข้ามาหาเราครับ เราจะเริ่มได้ยินเสียงการกระโดดของศัตรูที่ระยะ ห้าสิบเอ็ด เมตรครับ ส่วนการคลานครับ ศัตรูคลานเข้ามาหาเราเนี่ย เราจะเริ่มได้ยินเสียงศัตรูคลานเนี่ยที่ระยะ สิบเอ็ด เมตรครับ ส่วนรอยเท้าใน minimap ครับ ไม่ว่าศัตรูจะเดินหรือวิ่งเข้ามาหาเราครับ เราจะเริ่มเห็นรอยเท้าที่ minimap ในระยะ สิบเก้า เมตรครับบอกก่อนนะครับว่าการวัดระยะเนี่ยเป็นการวัดระยะจากห้องที่เงียบครับ และเริ่มได้ยินเสียงเท้าที่เบาที่สุดเลยครับ ผมจะเอาระยะนี้มากะประมาณครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราครับไป test การเล่นเกมกันต่อเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองเล่นจริงกันดีกว่าว่าเอาเจ้า G แปดร้อย เนี่ยมาลองลงสนามจริงในเกม pubg mobile เนี่ยมันจะเป็นอย่างไรบ้าง โอเค โดนมาแล้ว โอเค ตอนนี้ผมเปิดเสียงนี่คือตัวตัวมือถือที่ผมเล่นเนี่ยเปิดอยู่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ส่วนตัวหูฟังเนี่ยไอ้ที่มันมีให้เปิดปิดข้างหลังเนี่ยผมเปิดสุดเลยนะ อ่าอย่ามาดูว่าเสียงมันจะเป็นยังไงบ้าง อ่ะมันสีร่วงไปแล้วครับ หูฟังโอเคครับ เมื่อกี้เรา มาอีกแล้ว ตัดไฟ ครับ เป็นไง ดาดฟ้า รู้เรื่องไปสิ กี้ผมเช็คระยะได้ว่ามันอยู่เขาอยู่ดาดฟ้าครับจังหวะที่เขาเดินขึ้นแล้วผมปาระเบิดไฟเนี่ยเราวัดระยะได้ว่า เขาเดินอยู่บนดาดฟ้าแล้วก็อยู่ข้างหน้าผมผมก็เลยลองวัดระเบิดไฟดูเออแล้วมันได้ผล หลังมา รอดมาได้ไปเพื่อไปก่อน ไปเลยอย่าหยุดเออ เรื่องเสียงรายละเอียดเสียงเล็กๆน้อยๆพวกเก็บปืนหรือยิงปืนก็ถือว่าทำได้ดีนะผมว่า เป็นหูฟังที่ค่อนข้างจะคุณภาพเกินราคาที่ตั้งไว้มากมากเลยผมว่านะ หมด นี่ครับเสียงเท้า มันแยกเสียงเท้าได้ครับผมก็เลยรู้ว่าเขาไปตรงไหนบ้าง น่าจะมีคนดักสะพานอยู่ โอ้โห สภาพไม่น่าไปเลยเพื่อน เอาละครับผมต้องเข้าไปก่อนให้เพื่อนครับ สามคน อ้าวสามหนึ่ง นี่ไงครับ แอบเหรอแอบเหรอกินไก่ไปเลยครับ จี แปดร้อย พากินไก่ โอเคครับเราไปทดสอบการเล่นเกมมาเรียบร้อยแล้วครับเมื่อกี้หลังจากที่เราเล่นเกมไปผมก็ไปทดสอบเพิ่มเติมอีกหลายชั่วโมงเลยนะกับ PLEXTONE G แปดร้อย ครับได้ข้อสรุปดังนี้ครับอ่ะเรื่องการสวมใส่ก่อนครับเจ้าตัวนี้ครับด้วยความที่เป็นหูฟังที่มีน้ำหนักเบามากๆครับทำให้สามารถใส่เล่นเกมได้นานไม่รู้สึกเมื่อยหูผมเล่นเกมไปประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงเนี่ยไม่รู้สึกว่าหนักคอเลยมีอาการเมื่อยคอนิดหน่อยแต่ไม่ได้มากครับส่วนตัว earmuff นี่ครับตัวนี้ตัวนี้ไม่รู้สึกว่าร้อนหูเลยนะมันค่อนข้างจะระบายหูได้ดีครับมีข้อสังเกตข้อเดียวครับ earmuff ตัวนี้ครับใครที่เป็นคนหูใหญ่นะหูใหญ่แบบผมเนี่ยไอตัว earmuff ตัวนี้เนี่ยมันจะมีขนาดค่อนข้างแคบมันก็จะไม่สามารถครอบหูคนที่หูใหญ่ได้หมดนั้นปัญหาที่ตามมาก็คือมันจะไม่สามารถตัดเสียงรบกวนแล้วก็เก็บเสียงหูฟังได้ดีเท่าไหร่ครับดังนั้นใครที่หูใหญ่ อาจจะเจอปัญหานี้บ้างครับ แต่โดยรวมแล้วเท่าที่ใส่เล่นครับก็คือทำได้ดีครับอ่ะมาที่เรื่องการใช้งานครับคุณภาพเป็นยังไงบ้างครับ ผมบอกเลยนะว่าอยากให้รูปลักษณ์ภายนอกแล้วก็ราคาเนี่ยมาหลอกเรานะ เราจะคิดว่าไอ้หูฟังไม่เกิน ห้าร้อย บาทเนี่ยแล้วก็พลาสติกอย่างเงี้ยมันจะดีจริงเหรอ ผมบอกเลยว่าดีจริงนะ การแยกเสียงซ้ายขวากะมิติระยะใกล้ไกลศัตรูและศัตรูเดินเข้ามาอะไรเงี้ยเวลาศัตรูเดินมาข้างหน้าเดินข้างหลังเนี่ยแยกได้ชัดเจนเดาได้ว่าศัตรูมาจากทางไหน แล้วก็เดาได้ว่าศัตรูเนี่ยอยู่ระยะที่เท่าไหร่ คุณภาพการเล่นเกมเนี่ยเกินราคาไปมากๆนะ ข้อสังเกตข้อดีของการเล่นเกม อย่างเดียวที่ผมรู้สึกคือเสียงเท้าออกจะเบาไปนิดหนึ่งมันอาจจะครอบหูผมไม่หมด อันนี้ผมไม่รู้นะ แต่เท่าที่ผมใช้ตัวเนี้ยเสียงเท้าเบา เวลาที่บวกกันเนี่ยมีกระสุนบินไปว่อนมาอยู่รอบตัวเราเนี่ยเสียงเท้าเนี่ยแทบจะไม่ได้ยินเลยครับ เมื่อเทียบกับหูฟังที่เป็น in-ear ที่ผมใช้อยู่ทุกวันนี้นะอย่างนั้นน่ะยังพอแอบได้ยินเสียงเท้าบ้าง ยังพอรู้ว่ามีศัตรูแบบเดินเข้ามาหาเราบ้าง แต่ตัวเนี้ยแทบไม่ได้ยินเลยครับ เอาละครับ ก็สรุปกันไปแล้วครับ ใครที่กำลังมองหาหูฟังแบบครอบหูหรือ full size เนี่ยที่ราคาโคตรจะประหยัดแล้วก็คุณภาพดีเนี่ยตัวเนี้ยค่อนข้างตอบโจทย์มากๆครับ ทั้งคุณภาพและก็ราคาเหมาะกับผู้ที่กำลังจะเริ่มใช้หูฟังเกมมิ่งเป็นครั้งแรกครับ อยากจะแบบใช้หูฟังเกมมิ่งในการเล่นเกม เพื่อเพิ่มความฮึกเหิมในตัวเราครับ จัดไปได้เลยครับ ราคาตัวนี้น่ารักน่าคบหามากๆครับ ผมการันตีว่าซื้อไปใช้เนี่ยราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ยคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับใครอยากซื้อไปใช้อยากซื้อไปลองว่ามันดีจริงหรือเปล่าไอ้แว่นนี้มันขี้โม้หรือเปล่าก็คลิกไปเลยครับ ผมได้ทิ้งลิงก์ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับรีบไปซื้อมาจัดมาลองกันได้เลยครับอ่ะสุดท้ายนี้ครับ The Unbox แกะกล่องก็จะประมาณนี้ครับ ใครมีข้อสงสัยเกี่ยวกับหูฟังตัวนี้ หรือเกี่ยวกับอุปกรณ์เกี่ยวกับการเล่นเกมครับ ก็สอบถามกันเข้ามาได้ที่ใต้คอมเมนต์นี้เลยครับ ผมและทีมงานจะหาคำตอบมาให้ได้อย่างแน่นอนครับ สุดท้ายนี้ครับก็อย่าลืมไปร่วมเล่นกิจกรรมของเราด้วยครับ ที่จะแจกหูฟังตัวนี้ครับ แจกกันไปเลยนะ ใครอยากได้ก็รีบไปเล่นกิจกรรมด้วยล่ะ ผมได้ทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้แล้วอ่ะสุดท้ายนี้ครับผมจอห์นวาร์กก็ต้องขอลากันไปก่อนครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับนี่หูฟังดีจริงๆ